ไป2 ดอกติดแล้วครับตอนนี้
เตะยัดเข้าไปเลยครับติดบริเวณท่อนแขนซ้ายครับ เป็นนักมวยที่ออกแข้งได้หนักทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มีความเร็วสูงด้วยครับ
ดูว่านิ่งเหลือเกินยอดธนพัฒน์วันนี้มีออกแข้งขวาสวยๆคอยบังคอยโต้ วงในชัยโทนหรือพัฒนาชัยนี่พยายามจะเบียดปล้ำในก็โดนไล่แขนแล้วก็มีศอกสลับด้วยนะครับเพราะว่าไม่ยอมเลยครับยอดธนพัฒน์นี่ไม่ยอมให้จับง่ายๆนี่แหละครับขยับขยับแล้วออกแข้งขวาแข้งขวา และการเก็บอาวุธบังอาวุธนี่วันนี้ดูว่าโอ้โหมั่นใจเหลือเกินครับ
คู่นี้ก็น่าจะวัดกันที่ความเร็วของอาวุธนะครับเพราะว่าแม้ถ้าใครช้ากว่าจังหวะหนึ่งนี่ว่าดูว่าอาจจะเสียเปรียบเยอะเลยนะครับ ชัยโทนหรือพัฒนชัยครับขยับ หารุ่นพี่บ้างครับหาถีบนำไปก่อนถีบแล้วก็แม่เคลียร์ล่างโอ้โหนี่โชว์ความเก่าสักหน่อยครับ
เอาละครับเริ่มยก3มานะครับเกมการชกนี่ยังเหมือนเดิมชิงจังหวะกันออก ซ้ายกับขวายอดธนพัฒน์ขยับเข้าไปชัยโทนก็ไม่มีตกใจเหมือนกันนะครับรุ่นน้องก็จริงแต่มีแข้งซ้ายนี่คอยเบียดโต้ตลอดมาดูกันที่วงในแล้วครับตอนนี้เอาจับได้ล็อกได้ตีได้หรือเปล่านะครับเอาจังหวะการไล่แขนนะครับ ตีกันไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ไม่ใช่ประเภทในอาชีพทั้งคู่ครับมีแข้งเป็นอาวุธหลักขวากับซ้ายครับมาโดนแข้งซ้ายไป2ทีแล้วนะครับยอดธนพัฒน์ พัฒนาชัยหรือชัยโอ้โหเอาโดนหมัดมาเอาเมาหล่นเลยครับ กรรมการต้องนับครับโอ้ยุติการชกเลยครับยก3อีกแล้วครับ
โอ้โหนี่แหละครับอย่างที่บอกนะครับอาวุธนะคมด้วยกันทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนเท่านั้นคู่นี้โอ้โหความเก๋านี่งัดออกมาใช้ได้นะครับเลือกออกเน้นๆแล้วก็เข้าเป้าทุกดอกครับ
โอ้โหชุดเดียวครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองครับแล้วเช็คบิลเลยครับยอดธนพัฒน์รถสวยจ่าเจตครับจบยก3ครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ เป็นช็อตต่อเนื่องครับ
นี่แหละครับดูภาพช้าๆนะครับโอ้โหเรียกว่าเบียดเข้าไปต่อยขวาก่อนนี่สุดนะครับเมาครับเมาครับโอ้โหตามเข้าไปขวาทิ่มไปอีกหมัดเลยแล้วก็ ยัดเข่าไปอีกดอกนะครับตามน้ำไปครับโอ้โห นี่นะครับหมัดแรกนี่โดนแรงนะครับถึงกับวูบเลยแล้วก็มาโดนอีกนะครับชุดนี้นี่เรียบร้อยครับเช็คบินทันที โอ้โหจังหวะจะเตะซ้ายนะครับโดนบวกด้วยหมัดขวา2หมัดติดๆนะครับแล้วก็แทงซ้ายไปอีกดอกหนึ่ง นี่นะครับจังหวะมวยฝีมือด้วยกันอาวุธคมใครพลาดก่อนก็เรียบร้อยแล้วครับ ตาม
อย่าลุกไปไหนครับอย่าลุกไปไหนของดีมาแล้วครับนี่คือรายการมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพครับ ตอนนี้ท่านผอ.ประพันธ์ขันโมลีนะครับผู้อำนวยการของโรงเรียนพดุงนารีมหาสารคามก็ติดตามอยู่ครับเพราะว่าแหมให้การสนับสนุนเพชรห้วยพึ่งคนนี้ครับ วงในตัวเล็กตัวใหญ่ใครตีใครถ้าตียังไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โห นี่ครับมายก2ไม่สนใจครับจิ๊กซอตัวเล็กเปิดเกม โอ้โหเสียบสวยครับ เพชรห้วยพึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวในยก2เลยครับ
เอาละครับเรียกว่าเริ่มจะเร่งเกมเหมือนกันจิ๊กซอตัวเล็กนะครับแต่วงในนี่ดูว่าจะแข็งแรงด้วยจังหวะการล็อกการมัดตีเข่านะครับพยายามจะปล้ำในนะครับอาชีพถนัดแต่ว่าดูครับจังหวะการไล่แขนยังมีโต้ตลอดนะครับจิ๊กซอวงในตัวเล็กก็จริงแต่แข็งแรงครับดูโอ้โหดูจังหวะการล็อกลูกนี้นะครับกดลงมาได้หรือเปล่านะครับโอ้โหใจคอนี่จะกดตัวใหญ่ลงมาตีครับ
ตัวเล็กแต่ว่าไม่เคยเจอที่ตัวเล็กกว่านะครับเจอแต่ตัวใหญ่มาทั้งนั้นเลยครับเพชรห้วยพึ่งตอนนี้ดับเครื่องชนแล้วอ้าวใหญ่กว่าแม่แต่ว่าเหลี่ยมจับดูเหลี่ยมจับของจิ๊กซอว์ครับแม่จับให้ไม่เสียเปรียบตัวใหญ่ด้วยครับอ่ะเด๋อโอ้ยโดนหมัดไปก่อนมาแข้งไป ต้นอ้าวทีบล้มทั้งยืนเลยครับมาจังหวะนี้เขินครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้ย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 มาศอกครับโอ้โหกรรมการนับเลยครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาอยู่ในช่วงกลางยกพอดีครับพี่อาลี
โดนจิ้มท้องจิ้มหน้าเข้าไปนี่ทำท่าจะยุบจะย่นไปแล้วนะครับไฟจะช็อตไปแล้วครับตอนนี้เร่งแล้วโอ้โหจิ๊กซอนี่พยายามจะเปิดเกมเร่งเอาทั้งหมัดทั้งเข่ายังมีโต้นะครับมีเถียงไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเพชรห้วยพึ่งเบียดเข้าไปโอ้โหโดนยัดไส้ลูกนี้นะครับดูนะครับไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับศอกสุดท้ายครับ
โอ้ย โอ้โหรับเยอะจริงๆครับจบยก3ครับ แจ็คฆ่ายักษ์ครับโอ้โหตัวนิดเดียวครับจิ๊กซอว์นายกสร้อยทตเวียงยงครับชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ยกที่3ครับโอ้โหดุจริงๆครับจังหวะไหนครับ ว่าแกโดนทั้งบนทั้งล่างครับปิดไม่ทันนะครับเนี่ยครับศอกโอ้โหมาศอกเต็มๆเลยครับโดนหมัดไปก่อนแล้วศอกขวาครับ ว่าเต็มหน้าด้านซ้ายเลยครับเปี้ยงโอ้โหดูครับ ล้มทั้งยืนครับ แล้วมาอีกชุดหนึ่งครับศอกแม่นจริงๆครับ โดนทุกเม็ดครับ จังหวะฉายของจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์หรือนายกสร้อยทอตอเวียงยงครับ เดี๋ยวพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูพัฒนชัยวอุรชาเจอกับยอดธนพัฒน์รถสวยจ่าเจตคู่ต่อไปครับ